ครับ เตรียมไปแล้ว 24 สิงหานี้ค่อยลงดิน สวยๆงามๆ24 สิงหานี้ครับ ลงดินนี่เตรียมไว้แล้ว สวยๆงามๆเลยเนี่ย เตรียมไว้หลายต้นเลย มีหลายต้นครับ เดี๋ยวพาไปดู ครับ เตรียมไปแล้ว เราหลัง24 สิงหาว่า จะขายหน่อย ขายแบบไม่ส่งนะ ให้มารับเอง ตอนนี้ยังไม่อยากขาย เดี๋ยวเกม หลัง24 สิงหาค่อยขาย นี่เป็นกิ่งตอนนะ ต้นกิ่งตอน มาลงดินได้ประมาณ2 อาทิตย์ มาใส่กระถางได้2 อาทิตย์ กิ่งตอน นี่ต้นเมล็ด นี่เดี๋ยวต้องเสียบยอด ถึงจะดีครับ นี่รอยมันโตหน่อยเดี๋ยวจะเสียบยอดให้หมดพวกนี้ เสียบยอดกับพวกนี้ นี่เสียบยอดติดหมดแล้ว รอให้ ชินอากาศก่อน เจาะรูถุงไว้แล้ว เจาะรูไว้แล้ว มันติดหมดแล้ว รอให้มันชินอากาศก่อน แต่หลัง24 สิงหาว่าจะขายครับ แต่ให้มารับเองนะ ไม่ส่งนะ ไม่รู้จะมีใครสนใจเปล่า นี่ต้นเมล็ดเสียบยอดทั้งหมด ต้นเมล็ดเสียบยอด เดี๋ยวพาไปดู ต้นกิ่งตอน อายุ5 เดือน ครับ ต้นกิ่งตอน อันนี้ ประมาณ7 เดือนกว่า เกือบ8 เดือน ต้นใหญ่เนี่ย7 เดือนกว่า เกือบ8 เดือนละ ใบหางกั้งสวยๆ ต้นใหญ่7 เดือนกว่า เนี่ยครับ ต้นใหญ่7 เดือน ไง พอได้ไหม อันนี้ต้นเล็ก5 เดือน เอ้ยไม่ถึง5 เดือน4 เดือน 4 เดือน ต้นเล็ก4 เดือน ต้น4 เดือน เตรียมไว้หลัง24 สิงหานี้ พวกนี้จะเอาลงดินให้หมด ตัดกระถางไว้แล้ว งามๆสวยๆครับ